I see your monsters, I see your pain. Tell me your problems, I'll chase them away.
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในช่อง Geytty Sr นะคะ วันนี้พี่คิดคอนเทนต์ได้ว่าเราไม่แกล้งค่ะ เราจะกลับมาป่วนอีกครั้งหนึ่งด้วยความที่ช่วงนี้ตัวพี่กับตัวพี่แบงค์เขาค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันแบบว่าห่างกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้เจอหน้ากันเอาง่ายๆตอนกลางวันอย่างเงี้ยแต่เจอกันก็เฉพาะตอนกินข้าวใช่ไหม
อืม
กับตอนนอนไม่ค่อยได้เจอหน้ากันเอาง่ายๆตอนกลางวันอย่างเงี้ย แต่เจอกันก็เฉพาะตอนกินข้าวใช่ไหมกับตอนนอน วันนี้เกิดอาการแบบว่าคิดถึงผัวอยากอยู่ใกล้ผัวมากๆเลย
โอ้ยติดผัวว่างั้นอืม
วันนี้รู้สึกแบบว่าอยากจะตัวติดผัวค่ะทุกคน ก็เลยจะมาทำคอนเทนต์ตัวติดพี่แบงค์1วัน ไม่ว่านางจะทำอะไรจะกินข้าวจะไปไหนจะขี้จะเยี่ยวเราจะตามไปทุกที่ค่ะทุกคน
ติดแต่ตัวใช่ไหมเนี่ยพูดอยู่เนี่ย
ตัวติดกัน
<laughs>
ก็เหมือนอารมณ์แบบว่าป่วนน้อยๆแบบว่าไม่รู้ว่านางจะรู้สึกดีหรือว่าจะหัวร้อนอันนี้ก็ต้องไปรับชมกันต่อนะคะทุกคน
อืม
ไปเราไปเลยดีกว่า
มาจอดนี่เดี๋ยวกูจะใส่ชุดสี
เกมแบบนี้
เจม
<coughs> อะไร
คิดถึง
เออ
กัน
เอ้ยมึงมาก่อนเลยต่อหน้าลูกเนี่ย
เออ
เอาเปิด
ก็รักกันพ่อกับแม่รักกันรักลูก
เออนั่นแหละลูกมึง
มาไปยกกอดกันด้วยกัน
กัน
เฮ้ยปล่อยดิ ไปโย
กอดกันรักกันพ่อแม่ลูก
มึงทำอะไรของมึงเนี่ย
ไปเพลงก่อนนะ
มึงเนี่ยก็กอดอยู่นี่ไงกอดกันพ่อแม่ลูกเนี่ย
ใส่ได้
ได้ ไปโย ไปกูจะทำงาน ไปมากอดที่อะไรไปโยไปหาแม่แพรไปหาแม่แพรหาแพรหาแพรแอ
ขี่หลังไอ้ยอขี่หลังแม่เหรอ
เอาเกดมึงเป็นอะไรเดี๋ยวนี้
ก็กอดกัน
อืมกอดกันกอดกัน
ขี่หลัง
กูจะทำงาน
พ่อแม่ลูกเห็นไหมแพ้จับเด้อ
เอากูจะทำงานไหม
ก็ทำดี
ก็ทำอยู่นี่
ไม่สน
โอ้ย
พ่อแม่ลูก
มึงจะตัวติดอะไรขนาดนั้นเนี่ย
ลูกน่ะ
เออ
รักกันแพ้ปวดแขนแล้ววะ
เป็นไรเนี่ยครับกูถามจริง
กูว่ามันต้องทำอะไรผิดมาแน่เลยว่ะไอ้เกมเพราะปกติแล้วก็นั่งนั่งงงแงงอยู่ในห้องสักพักนึงเดินออกมาทำขึมตอนแรกก็กูเดาได้เลยว่าจะไปกอดผัวสุดท้ายจะเดินไปเจอกับ โป๊ะแตกเดินกอดผัวเฉย กูว่าต้องมีอะไรวะ
เอ้ย เอ้ย
เออ
มึงมีปัญหาอะไรกู
โก
ไปมึงไปเอาน้ำมากินดิ
อ๋อขาย
ทำอะไร
ไปทำมาม่ามากิน
ไปเดินไปด้วยกัน
ไม่ไปกูอยู่อย่างเงี้ยแหละ
ไม่หนูก็จะอยู่อย่างนี้เหมือนกันไม่หนูก็จะทำช่วยพี่ไง
ไม่กูจะทำงานแล้วกูจะทำยังไง โอ้ยแม่งเอ้ย มึงเป็นไร มึงดูงานเต็มบ้านเลยประกอบเครื่องให้เยอะแยะก่อน
ทำด้วยกันไง
นี่เดี๋ยวกูเอาคันนี้ออกไปแว้นโชว์เด็กอีก
กินน้ำก่อนไหม
ก็แว้นด้วยเดี๋ยวไปถ่วงให้
เอ้ย
ไปไปถ่วงคำนี้ละ
ไอ้น้องระดับพี่แล้วพี่ขับคนเดียวได้ไม่ต้องมีใครถ่วงความปลอดภัย
เอางี้ว่ามึงขึ้นห้องกันเถอะเกดมึงขึ้นห้องเถอะ
เออ ไปกูไหม
ไม่
แล้วมึงเป็นอะไรของมึง
งาน
เออ
อันนี้ข้างหลังก็ได้อะ
ไอ้เหี้ยนี่มันเป็นอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้
เดี๋ยวกูบอกแม่นะ
แม่รู้แล้ว
แม่รู้อะไร
รู้ว่าตัวติดกัน
มันจะติดอะไรขนาดนี้เนี่ยติดจนกูรำคาญไปหมดแล้วเนี่ย
ก็กัน
กูจะทำรถเนี่ยเฮ้ยแล้วไอ้เหี้ยที่เข้าไปจอดอะไรเนี่ยเอาจอดริมนี้
ไม่คือผมงงกับพี่เนี่ย
กูงงกับมึงเนี่ย
โอ้ยเหี้ยดงยุงไอ้สัตว์
ใช่กูงงกับชีวิตมึงมากเลยตอนนี้
ชีวิตเด็กเฟรม
น่ะไปริมติดริมนู้นเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชนกู
เอาแล้วเมื่อกี้กูผมจอดก็ถูกแล้วไอ้เกดก็ไล่กูอีก
ติดมุมนู้นมุมนู้น
ดีจริงๆ
เป็นเหี้ยอะไรของเขาวะเนี่ยบางทีกูก็งงว่ะ งงเหยียดว่ะ เอาเธอเขาจะทำงาน
ก็ทำไปดิ
มึงจะไปไหนก็ไปไป
ก็จะอยู่ตรงนี้
รำคาญไป โอ้แม่งไม่ได้ขับสักทีรถมึงดูดิ เอา
ใส่ตรงนี้สิ
บอลโยคาทิ้งหมด
เปลือก
กูเริ่มไม่ไหวแล้วไอ้สัส กูเริ่มไม่ไหวกับมึงละ มึงมาอ่อนอัวอะไรของมึงวะเนี่ย ปโยมาเอาแม่ไปดิ แม่เป็นเหี้ยอะไรเบอร์ที่สองนี่เต็ม โอ้มึงก็จะเกาะกูทั้งวันโพเกาะกูดังอีกว่ะ เหี้ยเกาะกับเกาะกูดังว่ะ แม่งโอ้ ไอ้เหี้ยเฟรมมันเป็นเหี้ยอะไรวะ
ก็ตัวติดกัน
มึงว่ามันทำอะไรผิดมาปะ
ผมว่างั้นแหละ
กูว่าอะไร
ไม่ผิดหรอก
มึงไปมีเมียผัวน้อยเหรอ
ไม่มีมีเยอะ
เฮ้ย
มีผัวเยอะ
เฮ้ย
ให้หนูช่วยไหม
ไม่ต้อง
ไม่ติดเข้ากุญแจ
เธอเขาไม่ได้ว่างขนาดนั้นนะเธออย่ากวนส้นตีนมาก
ตอนที่พี่ขับนี่มองนะว่าตรงเนี้ย ผมก็เป็น
สอง ให้หนูช่วยเองไหม
นี่ ไม่ต้องมายุ่งกับกูแป๊บนึงได้ไหมเฮ้ย
หนูช่วยไง
ทำงานทำเหี้ยอะไรของมึง เหี้ยนี่เป็นอะไรเนี่ย เดินทั้งวัน แม่ดูมันดิ มันเป็นโรคอซออะไรของมันเนี่ยสงสัยมันเห็นความผิดมากแม่ กินได้
ปลามาเลย
เออ
เฮ้ย
กูปวดขี้มึงจะมาแกล้งอะไรกูอีกกูไม่ไหวแล้ว
จะทำอะไรไปไหนเนี่ย
ไปห้องน้ำ
พี่แบงค์เมื่อกี้ผมทำลูกตกไปดูลูกก่อน
ไหน
เฮ้ย
กูไม่ไหวแล้วกูปวด
เมื่อกี้ลูกตกอ่ะ
เออไปไว้ก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ปวด
ไปดูก่อน
กูปวดรอ
เฮ้ยไปดูก่อน
กูปวดรอรถมึงไม่แรงนะ
โอ้ย
เออไม่ไหวแล้ว
เอ็งจะเข้าจริงๆเหรอ
เออ
ปวดเหรอ
เออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งเข้าดิ
กูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
พูดจริงเหรอ
2 ชั่วโมงแล้วนะที่มึง ไม่เป็น
รำคาญไหม
โคตรรำคาญเลยมึงอะมึงมารักกูอะไรวันนี้เนี่ยไอ้สัสไม่ไหวแล้วไอ้สัส
ไอ้เหี้ย โคตรเป็นขี้เลย โอเคค่ะทุกคนค้นพบแล้วว่าแม่งตัวติดกันกับมาตลอดเวลาไม่ได้จริงแม่งโคตรเหม็นขี้เลยว่ะเพื่อโย เหม็นขี้มากเมื่อกี้มันก็หัวร้อนหน่อยๆอยู่นะยิ่งไอ้ส่วนที่อยู่ในโรงกลึงแม่งปั๊มลมแม่งเป่าโคตรแรงอะไรเหมือนหนังหัวแม่งจะหลุดแล้ว สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่แล้ว เหม็นขี้มาก